ครับ สู้มากกับฟ้ากับฝนเนี่ย สู้มาก ที่นี่ตลาดเลียบด่วนรามอินทรานะครับทุกคน ฝนตก ฝนตกแรงมาก แล้วก็สาดด้วยนะครับ สาดซ้ายสาดขวาเลย แม่ค้าเก็บของกันไม่ทันเลยนะครับ ใครที่มาจะต้องเตรียมฝน ไอ้เตรียมร่มมาด้วยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะฮะ ต้องเตรียมร่มมาด้วย ถ้าจะมาเดินเที่ยวตลาดเปิดปกตินะครับ มีของขายปกติ แต่ว่าก็ต้องสู้ฟ้าสู้ฝนกันหน่อยนะคุณผู้ชม ก็ยังมีรถทยอยมานะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทยอยกลับกันแล้ว ตอนนี้เราก็เดินกางร่มนะครับ กำลังจะกลับ เพราะว่าแม่ค้านี่ปิดร้าน เขาเอาผ้ายางปิดนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตกลงมาแรงมาก แล้วก็ตกลงมาแบบว่า เอ่อ เม็ดใหญ่มากนะครับ เราก็ยังเดิน จอดรถไกลนะครับ ที่จอดรถอยู่ด้านหลังตลาดเลย ดังนั้นค่อนข้างไกล ก็ตอนขับมาถึงนะครับ พอจอดรถปุ๊บ ฝนก็ตกนะครับ ฝนตกเลย ก็เลยหยิบร่มมาด้วยนะครับ ไหนๆก็มาแล้วจะไม่ จะไม่ออกมาเที่ยว ไม่ ไม่ออกจากรถก็กระไรอยู่นะครับ ก็เลยออกมาถือร่มมาด้วย แล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับ ที่เอาร่มมาคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูฝน ไม่น้อยเลยนะครับ คุณผู้ชมดูฝนนะ โอ้ ฉ่ำมาก เวลาไปเที่ยวไหนนะครับ ช่วงนี้พยายามนะฮะ นุ่งเกงขาสั้นนะครับ แอดมินเองก็นุ่งเกงขาสั้น รองเท้าแตะนะครับ เวลาเจอฝนแบบนี้ก็จะสบายหน่อย ไม่เปรอะเปื้อนนะครับ รู้สึกว่าร่มจะมีปัญหานะคุณผู้ชม เหมือนฝนมันเข้ามาได้ สู้มากนะครับ <laughs> แต่ดีที่ฝนตกลงมาก็จะได้น้ำนะครับ จะได้เอาน้ำไว้ใช้ประโยชน์ คุณผู้ชมดู จะได้มีน้ำไว้ใช้ประโยชน์ การเกษตรบ้างอะไรบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าจะไหลลงคลองนะครับ อยู่ที่กรุงเทพ ก็จะไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่จอดรถแล้ว อยู่ข้างหลังตลาดเลยนะครับ ตลาดเลียบด่วนรามอินทรา สู้มากกับฝนนะฮะ อย่างอื่นไม่สู้เลย จะสู้แต่ฝนเท่านั้น ตอนแรกไม่อยากให้รถเปื้อนนะครับ ไม่อยากให้ล้อรถเลอะเทอะ ก็เลยหาที่จอดรถที่ไม่เปียกน้ำนะครับ แต่ดูสภาพตอนนี้นะฮะ ดูสภาพที่จอดรถนะครับ มีแต่น้ำขังทั้งหมดเลย อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ตลาดเลียบด่วนครับ ตลาดเลียบด่วน นี่เห็นไหม มาเดินตลาดเลียบด่วน ตอนมาถึงก็ฝนมันก็ตกเนาะ ก็ ก็มาแล้ว ก็ ก็เลย อ่ะ มาก็มา ตกก็ตก แล้วมันก็หยุด แล้วก็เลยถือร่มด้วย เดินด้วย กินส้มตำ จากนั้นฝนก็ตกแบบนี้เลย สนุกสนานมาก ฝนมันสาดด้วยนะครับ มันไม่ได้ตกลงมาตรงๆ นี่ครับ ที่จอดรถกว้างมากคุณผู้ชม ที่จอดรถกว้างมาก ค่าจอดคันละ สามสิบ บาทนะครับ คำนวณค่าจอดรถแล้วเนี่ย วันหนึ่งน่าจะได้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน เฉพาะค่าจอดรถนะที่เก็บได้ เพราะว่ารถเข้าเยอะมากนะครับ นี่ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดด้วย ตอนนี้อยู่ด้านในนะครับของที่จอดรถตอนนี้เรามาถึงรถแล้ว ฝนก็ไม่เบาเลยนะครับ ที่ไหนฝนตกกันบ้างนะครับ บอกกล่าวกันได้นะครับ ช่วงนี้จะมีฝนไปอีกสัก สี่ห้า วันนะครับ แต่ว่าประเทศไทยยังไม่ได้เข้าสู่ช่วงที่ฝนตกเยอะๆนะครับ ยังมีช่วงที่ตกแรงๆ ตกเยอะๆ อยู่ประมาณเดือนกันยานะครับ ประมาณเดือนกันยา ช่วงนั้นจะมีฝนมีอะไรเยอะมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ เอ่อ เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มกันไปก่อน มินก็พยายามติดตามข่าวนะครับ เกี่ยวกับข่าวพยากรณ์ เกี่ยวกับข่าวเศรษฐกิจอยู่ตลอด โอเค เดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะครับคุณผู้ชม จะต้อง จะต้องปิดไลฟ์ก่อนนะครับ ก็เก็บบรรยากาศของตลาดเลียบด่วนมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวดูในคลิปนะครับ ในคลิปยาวที่จะลงให้นะครับ วันนี้ไม่ได้เดินดูอาหารมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีเสื้อผ้านะ ในช่วงที่ฝนยังไม่ตกนะครับ ฝากติดตามคลิปที่ลงไว้ให้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีทริป ที่จะไปเข้าในกรุงเทพอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาชมนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าร่มจะมีปัญหานะครับ เหมือน เหมือนจะรั่วแล้วก็ <laughs> ตอนนี้หัวเปียกแล้วครับ อยู่ในร่มนะครับ แต่หัวเปียก เอ่อ ตลาดเลียบด่วนนะครับ รามอินทรา ขอบคุณสำหรับ สามหมื่น คนที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวยังไงขอลงไลฟ์ก่อนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศในตลาดนะครับ ถ่ายไว้ให้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ